สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม นะ เสบียงได้ของไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอเคทุกคนก็ ตอนแรกคิดว่า จะได้ทำคลิปหรือเปล่าวันนี้นะ โอเคครับวันนี้รอดมาแล้ว ก็ อ่า เดี๋ยวนะกำลังมึนๆนิดนึง มาถึง quest ไอ้นี่ครับ ไอ้อีเวนต์ โอ้โห แล้วเป็นอีเวนต์ที่ยากเลยนะ อีเวนต์ที่เก็บของเก่าครับ อีเวนต์รถมอเตอร์ไซค์อะ คือจริงๆ ถ้าเป็นนักจู่โจมแล้วก็ถ้าเป็น ซอมบี้ธรรมดาเนี่ย ไออีเวนต์นี้จะง่ายมากเลยนะ แต่พอมาเป็นอีเวนต์เนี้ย ที่ต้องสู้ไปกับ ไอ้นักจู่โจมหรือผู้รอดชีวิตเนี่ยมัน โอกาสที่จะ สู้ไหวอ่ะมันยากมากเลยนะ ถ้าเราไม่ได้เอาปืนมา และจริงๆผมก็ไม่น่าจะช่วยคนนี้ได้นะ คาดว่าเขาน่าจะตุยตอนนี้แหละ ดูดิ เห็นไหมซอมบี้มันมาเป็นฝูงอะ เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ หนีออกจาก map ดีกว่านะ ไป หนีดีกว่า เสื้อผ้าพังแล้วครับ โอเค ไปกลับสู่ อีเวนต์ปกติของเราครับ นั่นก็คือเดี๋ยวผมจะไปที่ ส่วนลับนะ เพราะว่าเหลืออีกแค่วันครึ่งเองนะครับที่จะได้ ปลูกข้าวแล้วก็เอาของมา ทำพิธีกรรมบนโต๊ะอาหารนะ โอเคครับ เสื้อผ้า <laughs> รู้อย่างนี้เราไม่น่าไปตรงนั้นเลยนะ คือใจเราอยากได้แบตเตอรี่ไง เอ๊ะ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่เราครบแล้วนี่หว่าโดนนะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้แบตเตอรี่ทำรถ เอ ที วี อยู่ดี นั่นแหละ ด้วยความที่อยากได้ครับ เกือบตุย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา เอาข้าวชุดแรกนะครับ ไปถวายที่บนโต๊ะ พิธีกรรมก่อนละกันนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะเลเวล สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็ใกล้จะเลเวล สี่สิบห้า แล้วนะ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนนะครับ ทั้งที่ผมรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะ ทั้งพี่ๆในเพจ พี่ๆในกลุ่มนะครับ สี่สิบห้า กันไปหลายคนแล้วนะ ในส่วนของเรานั้น ตอนนี้ เดี๋ยวขอเอาเสื้อผ้าใส่ก่อน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มั้งนะครับ เดี๋ยวลองลองเอาข้าวไปใส่ดูก่อน นี่ไง เห็นไหมเลเวล สี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ยังไม่ สี่สิบเอ็ด เต็มด้วยนะ แต่ยังเหลือเวลาอีกสองวัน ถ้าวันนี้ได้ สี่สิบสาม วันต่อไปก็น่าจะครบนะครับ หรือถ้าไม่ครบเดี๋ยวผมจะลองใช้ปันส่วนดูอีกสักรอบหนึ่งนะ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนแรกผมกล่าวว่าจะกะด้วย <laughs> ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะไปที่ฟาร์มลำห้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย แต่พอดีวันนี้ว่ามีงานเยอะมากครับ มีคนตามงานนิดนึงก็เลยเออ เกือบจะไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วนะ พอมีเวลาว่างปุ๊บก็เลยมาอัดสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวอ่าหลังจากที่ลุยกับเจ้าเหนียนเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับ วันนี้เราจะไปปั่นสล๊อตกันนะ ขอข้าม <laughs> ข้ามอีเวนต์นิดนึงนะ ตอนแรกผมกะว่าจะไปฟาร์มลำห้วย เออ แล้วเมื่อคืนผมก็กะว่าจะไปบังเกอร์นะครับ บังเกอร์อัลฟา สรุปก็คือไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยวันนี้ใช้แฉลงสู้ไม่ได้นะกับมู่หลานเนี่ย มันฮิวเลือดได้ครับ สุดท้ายก็ต้องใช้ปืนสู้อยู่ดี โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะได้ของอะไรเพิ่มไหมนะ อ่า ได้หมวกครับ เฮ้ย ส้มห้าลูกครับ กับถังลูลูหนึ่งอันนะ โอเค ไปเติมเลย อยู่ไหนก่อน เดี๋ยวก่อน น่าจะอยู่ตรง อ่ะ ตรงนี้โอ้ย ถ้า ถ้าสุ่มได้แบบนี้ตั้งแต่วันแรกนะ รับรอง ป่านนี้น่าจะเต็มไปแล้วนะ เลเวล โหย นิดเดียว ไปครับ งั้นเดี๋ยวเราไปที่อารามสุริยันกันก่อนเลยนะ ไปเอาส้ม สิบสี่ ลูกก็จะไม่ผิดนะครับ โอเค อ่ะ ได้ส้ม สิบเจ็ด ว่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าพิธีชงชานะครับ เพื่อเปลี่ยนจากอารามสุริยันไปเป็นอารามจันทรานะ ก็ยังไงก็ยินดีกับ อ่า หลายๆคนนะครับที่ไปเลเวล สี่สิบห้า แล้วนะ ส่วนผมนั้นนะครับ <laughs> เดาว่าวันนี้ก็น่าจะยังไม่ได้นะ น่าจะได้ในวันสุดท้ายก็คือวันพรุ่งนี้พอดีนะครับ ไซเบอร์นี่แน่ เฮ้ย สี่สิบสอง แล้ว ถ้า สี่สิบสอง ทำเสร็จไปขึ้นเลเวล สี่สิบสาม เนี่ย ก็เท่ากับว่าเราจะได้ เครื่องควบคุมการบินนะ ก็จะได้ไม่ต้องไปลุยกับบอสที่ห้องแลบเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปพิธีกรรมชงชาก่อน โอเค มืดขึ้นมาทันทีทันใด เดี๋ยววันนี้ผมจะตัดวาร์ปเข้าไปตรงที่เรากำลังจะไปสู้กับเจ้าเหนียนเลยแล้วกันนะ อัดไว้หน่อยแล้วกันเพราะว่าใกล้จะหมดอีเวนต์นี้แล้วนะครับ มา โอเค อยู่บนหลังคาเลย เดี๋ยวเราจุด ดอกไม้ไฟอีกหนึ่งจุดครับ หลังจากนั้นเจ้าเหนียนก็จะโผล่มา อาวุธประมาณนี้น่าจะโอเคเนาะ ผมเดาว่าเลือดน่าจะประมาณ พันสองร้อย เพราะว่าเมื่อ อ่ะ จริงด้วยเห็นไหม เพราะว่าเมื่อกี้เราได้ถังลูลูมาสองไม้นะครับ เลือดก็เลยเยอะ แต่ถ้าเรา ถ้าเราเก็บจากร้านได้หนึ่งไม้เนี่ย เลือดของเจ้าเหนียนเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกถึงแปดร้อย นะครับ แต่ถ้าเราได้ถังลูลูสองไม้ตรงร้านมันนะนะ เราก็จะเจอกับเจ้าเหนียนนะครับ ที่มีพลังชีวิต หนึ่งพันสองร้อย เท่ากับว่าถ้าเราฆ่าเจ้าเหนียนได้เนี่ย เราก็จะได้ถังลูลูจากตัวเจ้าเหนียนเนี่ย หกไม้นะครับ ซึ่งเยอะมากๆ แบบนี้ผมก็มีโอกาส ไปถึงเลเวล สี่สิบสี่ เลยก็ได้นะ ต้องมาลุ้นกันครับ เรียบร้อย นี่ไง หกไม้จริงด้วย เอ้า ตรงนี้เรายังไม่ได้ฆ่าเลย ซอมบี้ดินเผาครับ โอเค เรียบร้อย ไป เดี๋ยวเราเอาของไป เอาข้าวไปปลูกนะครับ แล้วก็เอาข้าวไปหุง แล้วก็เอาข้าวไปส่งให้ อ่ะ ไปวางบนโต๊ะพิธีกรรมนะครับ ไป let's go to ส่วนลับ อีกหนึ่งวันกับ สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองทุกคน อีเวนต์นี้ก็จะ หายไปจากเรานะ ก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ เพิ่งเห็น <laughs> เพิ่งเห็นว่า ในแคนคุยเรื่องตกปลากันเหรอ จะว่าไปเราก็ไม่ได้ตกปลาเลยนะช่วงนี้ ยังตามหาปลาสเตอร์เจียนไม่เจอเลย <laughs> มันต้องใช้ข้าวบาเล่นะ ซึ่ง ถ้าเราจะได้ข้าวบาเล่ต้องซื้อ ต้องเติมเงินซื้ออย่างเดียวอะ ไม่ค่อยได้เจอตามอีเวนต์เท่าไหร่นะ ไป จัดการครับ เอา สี่สิบสาม ก่อนแล้วกันนะเลเวลเนี่ย เฮ้ย ขึ้น สี่สิบสาม เลยทางลูลูหกไม้ครับ เอาไงดีวะ ข้าวใส่ไป เฮ้ย แต่ข้าวก็ขึ้นเยอะอยู่ โห เมล็ด เมล็ดขึ้นทีละหนึ่งเองอะ ผมว่าไม่คุ้ม โอเค อีกสองเลเวลเท่านั้น สองเลเวลกับอีกนิดๆนะครับ แล้วอันสุดท้ายมันสุ่มได้อะไรกล่อง ไม่ลองไม่รู้นะ เฮ้ย แต่ว่าวันนี้เราก็โอเคแล้วนะ ถึงเลเวลเกือบ สี่สิบสี่ แล้วนะครับ เดี๋ยว จะบอกว่าจะบอกว่ากลางคืนจะเข้าก็ไม่ ไม่มั่นใจเลย อืม เย่ได้เครื่องควบคุมการบินมาแล้วนะ รวมทั้งไส้กรองด้วยครับ อีกนิดเดียว พรุ่งนี้เราต้องได้ <laughs> พรุ่งนี้เราต้องได้ บอกตัวเองไว้ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะใช้ปันส่วนนะครับ ปันส่วนปันผลนี่แหละนะ มาใช้นะครับ โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมมาที่ ปั๊มน้ำมันแล้วนะ พก อ่า ฝาขวดนะครับ มาด้วย จากที่เก็บสะสมตั้งแต่ช่วงโน้นเลยนะ ส่วนใหญ่ผมจะได้จากไหนใช่ไหม ก็จะได้จาก อ่า บังเกอร์อัลฟานะครับ แล้วก็ได้จาก AirDrop ได้จากการเปิดกล่องนะ รวบรวมมาได้ตอนนี้ แปดร้อยหกสิบห้า ฝานะครับ แล้วก็วันนี้มันก็มีอีเวนต์ โชคดีอะ โชคดีในการปั่นสล็อตนะครับ ก็เดี๋ยว มาลุ้นกันว่าผมเนี่ยจะได้ กระปุกเกียร์รถ เอ ที วี หรือเปล่านะ สำหรับวันนี้นะครับ จริงๆบางทีผมก็มีแอบไปหมุนบ้างแหละ ยี่สิบอันผมก็ไปหมุนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ มา เห็นไหม เดี๋ยวขอเช็คให้ทุกคนดูก่อนว่า ลองโชคคุณสิ ก็อีเวนต์นี้มี สี่วัน สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เมื่อคุณปั่นได้รางวัลเนี่ย มันก็จะมี อ่า ใบ clover นะครับ ปรากฏขึ้นมา ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ จะได้แจ็คพอตกี่รอบ ปั่นแค่ทีละสิบฝาพอ เห็นไหมได้ clover มาสี่ใบนะครับ สะสมไปแลกของนะ แต่ผมว่าสะสมครบ ห้าสิบ อัน เราได้ยา เฮ้ย แจ็คพอต มีกระปุกเกียร์ด้วยครับ ต้องได้สีเหลืองเท่านั้น อ๋อ ม่วงมาแล้วหนึ่ง สี สีเทาสอง ม่วงสองละ เฮ้ย เฮ้ย ได้สีเหลือง อืม แต่สีเหลืองได้ยากมากเลยดูดิ สรุปสีเขียวมาวินครับ <laughs> ได้ปืน เออ ไม่เป็นไร ปืนก็ดีเหมือนกัน อ่า ได้ cover มาแล้ว คือครั้งที่แล้ว ครั้งก่อนหน้าเนี่ย ผม ผมบอกไว้ว่า แค่สะสมใบ cover ให้ได้ ห้าสิบ อัน ผมก็จะได้ปืนฟื้นคืนชีพนะ ปืนกู้ชีพ ปืนฟื้นชีวิตอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เผื่อเราไปลุยบังเกอร์ บราโวอีกสักรอบสองรอบนะ เมื่อกี้เราได้แจ็คพอตไปหนึ่งครั้งนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ได้ไก่ย่างมาได้ cover มา ยี่สิบสี่ ใบนะ แต่จริงๆอันนี้มันก็แล้วแต่ดวงเลยนะ ผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงเลยนะ นี่ล่าสุด <laughs> จะบอกว่าตอนเย็นตอนไม่ไม่ใช่เย็นสิ ตอนทุ่มหนึ่งผม น้องชายชวนไปเที่ยวงานวัดมา ไปทำบุญไหว้พระเนาะ แล้วก็ไปมา ใช่ ไปไปล้วงไหมาด้วย นั่นแหละครับ อย่างที่บอกดวงผมไม่มี <laughs> เฮ้ย ผลถึงดวงปุ๊บมา อืม อันนี้ไม่มีกระปุกเกียร์ แต่มีตะกั่วนะ อะไรจะมาวิน เฮ้ย สีเหลืองสอง <sighs> สีม่วงมาวินครับ แต่ได้สกามาใช้นะ โอเคอยู่ ไป ลุยต่อ cover ยี่สิบสอง ใบ แบบนี้เราก็ได้เปิดกู้ชีพแล้วล่ะ ในอีเวนต์ลองโชคคุณสิของเกี่ยวกับการปั่นสล๊อตนะครับ เอ่อ อันนี้ผมกด auto spin นะทุกคน ก็เลยไม่ต้องกด spin บ่อยๆนะครับ ปล่อยให้เกมมัน run ไปเลย เรามีโอกาสนี่ไง จะบอกว่าเราแค่รอแจ็คพอตแล้วเราก็มาเลือกฝาแค่นั้นเองนะ เขียวอีกแล้วเหรอ โอ้โห เขียวเปิดทีเดียวเจอเขียวสามอัน ได้ปืน ไอ้ปืนนี้ก็แรงเหมือนกันนะ เคยใช้อยู่ แล้วก็เคยใช้ตอนที่ซอมบี้มันเข้ามาใกล้เราเลยนะ ยิงปุ๊บ โอ้โห เลือดเกือบหมดหลอด หมายถึงเราอะ <laughs> เกือบตาย cover เจ็ด เมื่อกี้เราได้แจ็คพอตไป สามถึงสี่ ครั้งแล้วเนาะ เหรียญก็เริ่มทยอย ทยอยลดลงเรื่อยๆนะครับ ยังไง ยังไง แต่ผมว่ารู้สึกว่าไอ้ใบ cover เนี่ยเราจะได้หลายอันแล้วนะ น่าจะได้ของประมาณสองชิ้นหรือสองชิ้นแล้วล่ะ เผลอๆอาจได้สามชิ้นด้วยนะครับ ในอีเวนต์เนี่ยนะ อีเวนต์การปั่นสล็อตเนี่ยครับ เดี๋ยววันนี้เราปั่นสล็อตแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวกันนะ อ่า แจ็คพอตอีกแล้ว มีกระปุกเกียร์ทุกคน ลุ้นให้ผมได้สีเหลืองที อืม โอ้โห สี สีเงิน ทองไม่เจอ โห ไม่เจอทองเลยอะ ผมว่าเกมมัน fix มาแล้วเนี่ยว่ารอบนี้คุณจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอกาสที่ผมจะได้กระปุกเกียร์นี่น่าจะยากมากๆครับ เกมมันคงไม่อยากให้เราได้นะ แจ็คพอตอีกแล้ว มีกระปุกเกียร์อีกแล้ว ขอสีเหลืองหน่อยได้ไหม สามอันเลยติดๆ ม่วงมาหนึ่ง เขียว โอ้โห เงิน เฮ้ย เหลืองมาหนึ่งแล้ว รอบนี้ได้เขียวแน่ๆเลย เดานะ นั่นไงเห็นไหม ได้ปืน วี เอส เอส มาใช้นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ ได้ปืนมาใช้เนี่ย แต่ใจอะเราก็อยากได้กระปุกเกียร์ไง คือไอ้รถ เอ ที วี มันใช้กระปุกเกียร์แค่สิบอันเอง ซึ่งตอนเนี้ยผมหมุนน่ะ มีอยู่ทั้งหมดห้าอันนะครับ ขาดอีกห้าอันเองอะ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า แต่อย่างที่บอกครับผมไม่มีโชคเลยนะ ลุ้นดวงอะไร คือจะใช้อะไรเกี่ยวกับดวงไม่ค่อยมีเลย สงสัย ใช้ แต้มดวงหมดไปแล้ว <laughs> ชีวิตนี้นะ ต้องทำเองทุกอย่างนะครับ หวังพึ่งปาฏิหาริย์คงไม่มี คงต้องพึ่ง มือ พึ่ง ตัวเองอย่างเดียวนะ หมดแล้วทุกคน <laughs> ไม่ได้กระปุกเกียร์เลยอะอุตส่าห์สะสมมาตั้งนานนะครับ ได้กี่อย่างอะเฮ้ยได้สามอย่างครับได้ ปืนกู้ชีพเนาะ เนี่ยออฟเครื่องฟื้นชีพดาบคาตานะแล้วก็ปืนอูซี่นะครับ นี่แหละ ก็เดี๋ยวเราไป ที่ ทางหลวงต่ออีกหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเห็นคลิปมันแค่ ไม่เท่าไหร่นะ ต่อกันอีกหน่อยละกันนะครับก็ไปหา อ่า ปลั๊กไฟฟ้านะหรือหัวเทียนนั่นแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เผื่อได้แบบ พวกไส้กรองไส้กรองอะไรเงี้ยนะมาใส่รถ เอ ที วี นะครับ ถ้าได้ไส้กรองมาก็คือจะดีมากเลย เพื่อแบบโอ้โหนี่ไงได้ด้วยไส้กรองแล้วก็ได้ แกลลอนน้ำมันมาหนึ่งอันเนี่ย โอเคคุ้ม ถือว่าไม่เสียเที่ยวที่มาที่นี่นะ เชือกนี่ผมไม่เก็บแล้วนะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมันพอมีอยู่นะครับแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เชือกด้วย เพราะว่าปกติถ้าผมจะใช้เชือกอ่ะใช้เชือกใช่ไหม ผมก็จะแค่เอามาคาบเสื้อผ้าธรรมดานะครับหรือไม่ก็ธนูแต่ ที่บ้านนะมีเยอะ ว้าวได้ไส้กรองเพิ่มมาอีกหนึ่งอันเนี่ย เท่ากับสองอันเลยนะครับแบบนี้ สะสมไปเรื่อยๆครับตอนนี้เรายังขาดไอ้ที่ รถ เอ ที วี อยู่เนาะอุ๊ย ลืม โดนพ่นนี่นี่ใส่ ซึ่งถ้ามาตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาเครื่องยนต์นะครับไป วางที่พาเลทของ ช่างยนต์ที่ปั๊มน้ำมันด้วยนะจะได้อัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ารถมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยมันจะไปตันที่เลเวลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็จะเติมไปเรื่อยๆนั่นแหละนะ เหลือกี่กล่องนะ ตรงนี้น่าจะมีเออในรถน่าจะมีอันหนึ่งแล้วก็ ไอ ข้างๆรถมีอีกหีบหนึ่งนะครับ เอ้าของเต็ม เฮ้ยแต่ก็อยากได้เหล็กกล้าเอาอะไรออกดี เมื่อกี้เหมือนซอมบี้มันหันหน้ามาทางเราตรงนี้ ช็อปเขาให้ โอเค ก็ตอนนี้ผมเลเวลสองร้อยห้าแล้วนะทุกคน มันตันที่สองร้อยเก้ามั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ ทีนี้ผมก็จะไม่ต้องสู้กับซอมบี้เยอะแล้วนะ แมปไหนหนีได้ก็หนีนะครับ จะได้ไม่ต้องเก็บแต้มแล้ว หรือเปล่า แต่มันก็ต้องเก็บแต้มฤดูกาลอยู่ดีนะ ถ้าเราอยากได้ของอยากได้ชุดอะไรเงี้ยนะ อยากได้เปิดอ่ะอยากเปิดกล่องไร้ฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง สู้กับซอมบี้เพื่อเก็บแต้มอยู่ดีเนาะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยพวกกระเป๋านะครับ พวก skin มอเตอร์ไซค์ พวก skin เสื้อผ้าเนี่ยผมก็ได้มาจาก การเปิดกล่องไร้ฤดูกาล นะครับ จากการสะสมแต้มฤดูกาลนั่นแหละนะ ทีนี้เราเล่นผ่านมากี่ฤดูกาลแล้วอะฤดูกาลหนึ่งมันมันประมาณสามหรือสองเดือนเนี่ย ก็ได้ของฟรีมาเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวพอหมดอีเวนต์ บทเพลงสุริยันจันทราผมก็จะเปลี่ยนกระเป๋ากลับไปเป็นกระเป๋าแบบใดดี <laughs> มีเยอะมากตอนนี้นะ ส่วน skin รถมอเตอร์ไซค์ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ต้องไปหากระป๋องสีมา ประกอบนะ มาพ่นอีก ก็เดี๋ยวว่ากัน โอเค เครื่องยนต์วางเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องเอาเครื่องยนต์นะครับไปให้ช่างยนต์ แล้วเราก็จะกลับบ้านแล้ว วันนี้ก็จะประมาณนี้แหละ นะครับ เรียบร้อย เรากลับมาที่ปั๊มน้ำมันแล้วนะ ปั๊มน้ำมันที่ไม่มีน้ำมันสักหยด เออ แปลกดี โอเค เดี๋ยวเราขับมอเตอร์ไซค์ไปใกล้ๆช่างยนต์ครับ จริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ <laughs> เพราะว่าเมนหลักของผมก็คือจะจะมาปั่นสลอตที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะ อ่า เป็นวันสุดท้ายของอีเวนต์ บทเพลงสุริยันจันทรานะครับ ก็หวังว่าเราจะได้ skin นะ มาใส่นะครับ แล้วพอจากเสร็จอีเวนต์นั้นแล้วเนี่ย ผมก็จะไปลุยต่อที่ฟาร์มลำห้วยนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะ เผื่อใครแบบ อยากดูนะครับ อยากรู้ก่อนอะไรเงี้ยนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ทำคลิปแล้วด้วย <laughs> ก็โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ